วิธีแก้เครียดที่หมอสุขภาพจิตไม่ได้บอกคุณนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งวิธีนะคะที่จะช่วยให้คุณเนี่ย ผ่อนคลายจากความเครียดต่างๆได้นะคะ คือก็คือคุณต้องกำหนดค่ะว่าความเครียดของคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหน คุณคุณมีวิธีรับมือกับความเครียดไหมคะ ถ้าคุณไม่มีเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลย คุณต้องมีวิธีต้องกำหนดความเครียด ให้เข้ากับตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าคุณเนี่ย คุณต้องรู้จักตัวเองว่าคุณชอบอะไร แล้วมันจะทำให้คุณผ่อนคลายจากความเครียดได้ แล้วความเครียดของคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหน คุณต้องมีวิธีรับมือค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะสะสมนะคะ อย่าง ครูเนี่ยนะคะชอบอ่านหนังสือ เวลาเครียดเราก็จะอ่านหนังสือเยอะๆเยอะๆยิ่งอ่านเนี่ยมันก็จะยิ่ง ลืมความเครียดนั้น มันก็จะแทนที่ความเครียดนั้น แล้วความเครียดนั้นมันก็จะรู้สึกว่ามันก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระไปเลยนะคะอ่าคุณอาจคุณอาจจะหาวิธีที่เข้ากับตัวเองอ่าวิธีที่คุณชอบ คุณอาจจะชอบปลูกต้นไม้ ชอบเล่นกีฬา ว่ายน้ำ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ เอ่อ วาดรูปศิลปะ ฟังเพลงผ่อนคลายเบาๆ หรือว่าฟังคลื่นบำบัดช้าๆ เวลาที่คุณอ่านหนังสือ หรือว่าคุณได้ออกไปเที่ยวสักที่หนึ่งเนี่ย มันจะทำให้คุณผ่อนคลายเนี่ย คุณก็ทำเลยค่ะ ทำในวิธีที่คุณรู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะ เวลาเครียดเราทำแบบเนี้ย ลองหาหลายๆวิธีให้เข้ากับตัวเองดูนะคะ